ช็อกหนักช่องสามปลดดาราดังคนนี้ออกช่อง เปิดใจสถานการณ์ช่องสามได้รับผลกระทบแค่ผิวเผิน ก่อนบอกออกจากช่องสามล็อตแรกก่อนกาละแม แต่ยังผูกพันกับช่องสามเหนือสิ่งอื่นใด แต่อนาคตไม่แน่นอนอาจโผล่ช่องอื่น ในสถานการณ์ที่ช่องสามต้องปลดพนักงานออกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ธุรกิจได้ไปต่อ คนเก่าคนแก่ก็ถูกปลดออกหลายรายการงานนี้ไก่วรายุทธมิรินทจินดาได้ออกมาเปิดใจระหว่างบวงสรวงละครยมทูตกับผู้สาว ค่ายเลิฟดราม่าณช่องสามหนองแขม ลั่นตนออกตั้งแต่ล็อตแรกก่อนกาละแมพัชรศรีเบญจมาศผูกพันกับช่องสามยอมรับตอนนี้งานแน่น เผยสถานการณ์ช่องสามปลดพนักงานส่งผลแค่ผิวๆแต่ไม่กระทบผู้จัด เราว่ามันก็มีบ้างผิวๆนะแต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเกิดความกระทบกับเราโดยตรง ถึงแม้ข้างบนเขาจะเปลี่ยนผู้บริหารหรืออะไร แต่ละครมันก็ยังต้องทำไปตลอด เพราะช่องสามเกิดมาจากละคร อยู่ได้ด้วยละคร อย่างไรละครไม่หายไปจากตรงนี้แน่นอน ไม่ซีเรียสออกตั้งแต่ล็อตแรกก่อนกาละแมพัชรศรีแต่ยังผูกพันเหนือสิ่งอื่นใด แต่ก่อนเราเป็นพนักงานช่องสามตอนที่เขาปลดระวางกันเขาปลดพนักงานออก เราก็ออก เราออกล็อตแรกเลย ออกมาก่อนกาละแม เราเป็นพนักงานช่องสามมา สามสิบห้า ปี แต่เราไม่ซีเรียสกับตรงนั้น เราอยู่ตรงนี้ ยังไงเราก็ทำละครให้ช่องอยู่ ถึงเราจะมีฝากไปช่องอื่นบ้าง พี่กล้วยไปทำที่อื่น แต่ตัวเรายังอยู่ตรงนี้ถามว่าเราเป็นผู้จัดอิสระไหม ความผูกพันมันเหนือสิ่งอื่นใด ไม่ใช่การเป็นพนักงานหรือไม่เป็นพนักงานช่องสาม เราเกิดมาจากตรงนี้ตั้งแต่เรายังเป็นเด็กฝึกงาน ฝ่ายช่างศิลปกรรมของที่นี่ ค่อยรู้จักตรงนั้นตรงนี้แล้วก็มาทำงานตรงนี้ ถึงเราจะเคยทำงานที่อื่นมา แต่เราก็ต้องกลับมาทำที่ตรงนี้ อนาคตโผล่ที่อื่นไหมก็ไม่แน่ ตอนนี้ยังไม่มี อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ยังบอกไม่ได้ มันอยู่ที่อนาคต แต่อย่างที่บอกเราส่งทีมของเราไปทำงานที่ช่องอื่นด้วยปกติอยู่แล้ว เราไม่ได้เอาตัวลงไป เราเป็นที่ปรึกษา ไปดูแลให้เขา ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ เราทำตรงนี้ให้ดีที่สุด ยังไงช่องก็ยังต้องการผู้จัด ถ้าไม่มาผู้จัดช่องจะเอาละครที่ไหนออก เราไม่ได้หยิ่งนะ แต่ยังไงเขาก็ต้องดูแลเรา แล้วเราก็ต้องทำให้เขาให้ดีที่สุดด้วย ไม่มีหรอกคนใหม่เขาก็จะมีแนวใหม่ๆของเขา คนเก่าก็ยังเป็นแนวที่คนที่เขาเคยรักเคยชื่นชม ถ้าคนใหม่ทำได้ดีก็จะมาช่วยกันพยุงให้ละครช่องสามดีขึ้น แฟนๆจะได้ติดตามละครช่องสามต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องนี้ดูเรื่องนั้นไม่ดูข้ามไปก่อน ถ้าผู้จัดใหม่ๆมาต่อให้ดีๆเราก็ดีๆช่วยกันทำให้ดีขึ้น มันทำให้ช่องสามดีขึ้นไปอีก มาเถอะขอให้คนเก่งๆมาอย่าเอาแบบกะโหลกกะลามาแล้วกัน มันจะฉุดพวกเราไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์จากคุณไก่วรายุทธนั่นเองค่ะ